ข่าวแรกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผมเชื่อว่าผู้สูงอายุเองเนี่ยแต่ละบ้านก็คงจะได้รู้ถึงกฎเกณฑ์หรือว่าการใช้งานสำหรับการไปรับเบี้ยยังชีพตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่ามันมีข่าวสารที่ออกมาบอกว่าอาจจะต้องมีการปรับเกณฑ์ที่มีรายละเอียดซับซ้อนสักนิดหนึ่งตอนนี้นะครับเขาบอกว่าจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยยังใช้หลักเกณฑ์เดิมไม่จ่ายให้เกิดประโยชน์ซ้ำซ้อนอย่างแน่นอนอ่ะไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ อืม
นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านกล่าวว่าตามที่ได้มีการส่งต่อข้อความในสื่อสังคมออนไลน์นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยข้อมูลเขาบอกว่าขณะนี้ได้มีการปรับหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้กับกลุ่มผู้ได้รับบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษหรือว่าเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกันจากรัฐสามารถรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้อีกทางหนึ่งด้วยนั้นรัฐบาลนะครับก็ออกมาชี้แจงเลยว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงปัจจุบันการจ่ายเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุเนี่ยยังยึดหลักเกณฑ์ตามระเบียบของคณะกรรมการผู้สูงอายุนะครับและก็ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับและก็ที่เพิ่มเติมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กำหนดไม่ให้มีการจ่ายเบี้ยยังชีพซ้ำซ้อนกับประโยชน์อื่นๆนั่นเองนะครับ
ค่ะซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะเพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบต่อผู้สูงอายุเอง ซึ่งทางด้านของคณะรัฐมนตรีเองเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมเขามีมติให้คืนเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุที่รับผลประโยชน์ซ้ำซ้อน ที่ได้นำเงินมาคืนทางราชการแล้วจำนวน สองหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบห้า รายด้วยกันนะคะก็รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบห้าจุดสองสี่ ล้านบาทค่ะ รวมทั้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยถอนฟ้องด้วยนะคะ หรือว่าระงับการบังคับคดีกรณีที่ไม่มีการดำเนินคดีเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยทั้งหมดนี้ค่ะให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือนด้วยกัน นับตั้งแต่วันที่ครม.เนี่ยมีมติกระทรวงการพัฒนาสังคม แล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์ อยู่ระหว่างการดำเนินการนำเสนอ แล้วก็แนวทางกำหนดนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แล้วก็ต่อคณะกรรมการผู้สูงอายุเพื่อให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เมื่อมีระเบียบของกพสเองออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกระทรวงมหาดไทยเองก็จะได้ปรับปรุงระเบียบให้สอดคล้องกันแล้วก็ประกาศให้กับประชาชนเนี่ยทราบต่อไป ทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะขอให้ผู้สูงอายุทุกท่านหรือผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุติดตามตรวจสอบประกาศจากระเบียบที่เป็นทางการ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือไม่หลงเชื่อข้อมูลจากสื่อสังคมออนไลน์โดยง่ายนั่นเองค่ะ
อืมเดี๋ยวนี้นะข้อมูลข่าวสารเนี่ยส่งต่อกันก็ยิ่งถ้าสมมุติเป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยก็ชอบเล่นไลน์ไง
ค่ะ อ่า
เล่นไลน์เล่นเฟซมีไลน์กลุ่มกันก็แชร์ข่าวสารส่งต่อกันไปต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้หรือว่าบอกกลุ่มผู้สูงอายุนะว่าเราใช้ฐานข้อมูลเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเราจะรู้ได้เลยว่าเกณฑ์อายุของเราตอนนี้ได้สวัสดิการอะไรอยู่จะไม่มีการซ้ำซ้อนอย่างแน่นอน
ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ
บางคนเนี่ยได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบางคนอยู่ในกลุ่มเปราะบางบางคน มีรายได้น้อยก็จะได้รับการช่วยเหลือจากสวัสดิการของรัฐนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยมีโครงการมากมาย
ใช่
มันจะไม่ซ้ำซ้อนอย่างแน่นอนนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ก็ติดตามข่าวสารกันได้นะครับ เรา เอ็น บี ที ก็จะนำข่าวสารที่ถูกต้องเนี่ยมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ
ค่ะ